ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້เฮาอยู่ที่เมืองเซโปนเก่าเนาะทางเข้าเนาะ แต่ว่าเฮาสิไปหาแม่เฒ่าอีกแล้วเฮาจะไปสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่นะ ตามมาเลยพี่น้อง ก็ ลบนี้นะแม่เฒ่าเนาะ เกี่ยวจังมือนะแม่เฒ่านี่นะ เกี่ยวว่านนี่ได้น้อยเดียวหนึงพี่น้อง มันซ่าได้ แม่อยู่บ้านใดแม่ โอ้บ้านนี้นะ โอ้นี่นะเพื่อนนี่นะพี่น้อง โดยเนาะ ป้า เกี่ยวให้แต่มันล่มไปทางเดียวนะแม่เนาะ บางบ่อนะมันยิกยิกเลยได้
โอ้ยหน้าตรงนั้นบ่มีเลยนะ
เอาบ่ได้เลยนี่เอาได้
เอา
ยังโชคดีน้อยนึง
บ่ได้ก็มันบ่ได้นะนี่
มันรีบบ่แล้วมึงดู
รีบแล้ว
รีบแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาหัวไก่ชื่อๆนี่
เกี่ยวผู้เดียวบ่แม่เฒ่า
เกี่ยวผู้เดียวลูก
เออเกี่ยวผู้เดียว ลูกหลานเด้ซะ
ลูกเขาไปเล่นควาย
เออเวียกเขาเนาะ
เรียกเขา
หน้าแม่มีจักทุ่งนี่
ลองท้อง
ทุ่งนั่นน่ะบ่ได้เลย
ตรงนี้แหละตรงพุ่น
เออทางพุ่นน่ะทิ่มเลยนะแม่ทางพุ่นน่ะ
บ่ได้ ทิ่มเลยแล
ทางเขาน่ะทิ่ม้เลย
ว ทิ่มเลยแล้วมันต่ำ
เออ
ต่ำ
ต้องเพิ่นต้องเด้เพิ่น
เลย
มามัดไว้แล้วก็เพิ่น เอาไว้ตามคันไร่คันนา ปีนี้ก็โพดอีหลีเนาะ
โหดได้ปีนี้ได้
โพดอีหลีรอปีนี้
ปีกายนี่กระท่อมบ่ได้กินเลยปีกาย
ปีกายนี่ก็เป็นบ่
ปีกายนี่กระท่อม
โอ้ท้อแล้ว
ปีนี้กระท่อมเขาปล่อยน้ำเถิดนะ
โดย
เนี่ยของ
ลำบากเนาะ
คนมันกระท่อมหมดเลย
เออท่วมบ่นี่ก็เฮาท่วมมันเทือนเนาะ
ท่วม ท่วมอยู่ท่วมหมดเลยหลอด
เออใครแน่น้อยหนึงเนาะ
ของแม่คือ คุณเขตประตู
เขตประตูบ่
ตอนนั้นกลายประตูเยี่ยมอีกตอนนั้น
เออลอยเรื่อยๆเบิ่งแน่พี่น้อง
ลูกชาย
แม่นเบิดล่มละเนระนาดนี่
ลง
คือว่าอะไรพี่น้องเฮากับ สิเข้าไปเมืองสิปนเก้าแหล้วแต่ว่า ตอนนี้เฮามาเห็นแม่เฒ่าอันนี้ แล้วเฮาก็ อีเป็นตาอีโตนเบิ่ง เกาะเทื่อเล็กเทื่อน้อย ปีนี้นะทีมเข่าลายอีหลี
ทิมหลายได้
ตอนนั้นเฮ็ดหน้าผัดดูดใส่ได้
ดูด
บาดเกี่ยวข้าวผัด ดับน้ำเกี่ยว ตายแล้วแบบนี้ จังได๋ก็สู้ๆได้อแม่เฒ่าเด้อ
ลูกอยู่ตรงไหนน่ะ
ลูกอยู่เมืองพีนพุ่นลูกก็สิเข้าไปอันเมืองสิโปนเก้าเข้าไปเวียกหน่อยนึง ก็พอดีมาเห็นแม่ก็ มาเบิ่งแม่ก่อน
เขาจะกินกับบ่มีลูก
เออข้าวจะกินก็บ่มีเห็นบ่แม่
บ่มี
เออข้าวจะกินก็บ่มี
มีนะ
น้องบ่ใจสิ
น้ำท่วมกละมือแตกมือมันท่วมมันจักจะเอาอันใดอันใด
เอาเงินให้เราเราสิรู้สึกแนวใดพี่น้องเพิ่นสิรู้สึกแนวใด
อย่าเอาเฮินแด่อย่าเอาบรรทุกบนอน
เออไปตาอีตนเพิ่น
น้ำท่วมหมด นั่นเด้อ
เป็น100,000 กีบพี่น้องไปฝากนะตามเพิ่นก่อน ข้าวน้ำซ้ำปลานี่แล้วเนาะเดี๋ยวนี้
แล้วบ่ได้กิน
แต่อีโตนเฮ็ดนาแล้วบ่ได้กินข้าว
ไม่ได้กินเขา
ลำบากยากซ่าอีหลีปีนี้ก็เนาะ ก็บ่เป็นหยังแม่เฒ่าสู้ๆอ้าวแม่เฒ่าข้อยมีแนวสิให้เจ้าใด ข้อยมานี่
เอาเลย
เออจะน้อยข้อยมีแนวสิให้เจ้า
แม่แด้
ข้อยบ่มีหยังหลายแม่
ยากละ
น่ะข้อยมีเงิน100,000แม่ข้อยให้เจ้า ถึงมันจะบ่มากมายได้แม่เด้อแต่ว่าข้อยให้เจ้าแบบว่าสู้ต่อไปข้อยให้กำลังใจเจ้าเด้อ
เจ้า
100,000ข้อยลูกบ่มีหยังนะแต่ว่าลูกเห็นลูกอีโตนได้มันล้มละเนระนาดอยากหยอกแม่ก่อนแล้วก็แต่
เจ้า
<laughs> อย่างนั้นเอาแม่เอา
เจ้าลูกก็ให้อยู่ดีมีแห่งเด้อ
โดย
ก็เข้มแข็งเอ็ดเวียก
โดยแม่สู้ๆได้แม่เด้อ
จ้า
เป็นตาอีตนเพิ่นพี่น้อง บ่ข้าวสิกินก็บ่มี
เขาจะกินบ่มีเต็ดบองหลัง8 มื้อ
โดย
จะกินหยัง
8มื้อบ่ได้กินข้าวเลย
8 มื้อนี่กินมีหมูช่วยนั่นแหละ
กินมี่พี่น้อง 8มื้อ
น้ำละ 8 มื้อชามเธอหึนโทมได้
อืม
ชามเธอหึนทุนตัวนึงอันหักหอดตัวนี้
บ่
เธอที่ชามนี่เริ่มเลยนี่
เออ
ไปยัง
พี่ลึกอีหลีเนาะ
คนช่วยกับเจ้าปองปลาเข้าโลนึง
โอ้ เนาะนั่นแหละแม่เอ้ย
เออ
ก็ ใครกว่าลูกก็บ่ได้มีหยังดอกบ่แม่นเงินลูกนี่ก็เงินจากรวบรวมจากไอ้น้องอะนะเขาเห็นแล้วก็ซอยแหน่ผู้ใดลำบากอิหยังหั้นนะ
จ้า เขาในลูกเอ้ย
ก็ เฮาก็ เห็นเฮาก็อีโตนเฮาก็ จังได๋ก็ต้องอันนั้นพี่น้อง
เลย เลยได้กินลูกเอ้ย
ขอบใจอันพี่น้อง FC ของลูกนั่นแหละ
จ้า
ถ้าว่าบ่มีเพิ่นก็คือสิบ่มีนะ อันนี้ถึงว่ามันจะเป็นเล็กๆน้อยๆแม่เฮาก็บ่มีอะนะ เล็กๆน้อยๆแต่ก็ ดีใจนะ ที่ได้ช่วยเหลือได้มีส่วนร่วม
จ้า
ถึงมันจะบ่มากมาย แต่ก็
ลูก
สิเว้าจั่งใดเว้าบ่ออก
ลูกก็อยู่ดีมีแห้งลูกเอ
โดยขอบ้ใจหลายๆแม่
ย จ้า
ขอบใจอันคนที่เอาให้นะเด้อแม่มันมีคน อีกได้นี่ได้
เจ้า
แม่ปิดหน้าใส่กล้องมึงเด้อ แล้วอวยพรให้เพิ่นนะ
อยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ยเอามันให้ยืนเด้อเอาเงินเด้อแม่ค่ะ อยู่ดีมีแห้งลูกอ่ะเข้มแข็ง
นะพี่น้องเพิ่นก็ตื่นเต้นนะล่ะตื่นตันใจเด้อพี่น้อง มันแบบ อะไรเนาะคนเฮามัน กระเทินมาตกทุกข์ได้ยากเลยเนาะเป็นก็เป็นบ่แม่นเป็นแต่เฮาเนาะมื้อนี้เป็นกันเบิด
เนอะ
ก็ยังให้ทุกคนสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนพี่น้องบ่ใจกับ
ลูกตอนนี้แบตาย3 โตบ่ทันเอาก็คือ
แบ้ตาย3โต
3 โต
โอ้ยเนาะ
มันแช่น้ำเยอะหนโคแด่เยอะเอาแบแด่
โดย
บ่ได้ จมน้ำ
งัวควายได้ไหมมีตายบ่งัวควาย
แม่มันบ่มี
อ๋อแบบคนอื่นได้ซะมีตายบ่
คนอื่นก็บ่ตายดอดนี้ บ้านที่โปนตายหลาย
โอ้บ้านเซโปนนี่ตายหลายเนาะเพราะว่ามันหนักอีหลีเนาะทางพุ่นเนาะทางในเนาะ
นัก แม่ก็จะหด ชิบไปโตเพิ่นบ่เขาเว้าละแม่ก็บ่ฮู้ เขาเว้าเอาลงมาตามเฮอแล้วก็มันโตนลงแต่เฮอปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ แล้วป้า บ่ได้เลยคือเจ้าก็ยังไม่จะรอด เอามันท่มก็ขึ้นลูกเอ้ย
โดย
ท่มก็เงินใครได้เฮาที่ทางไป
เฮาบ่ฮู้เมื่อเลยเนาะ
กูมืออยู่ฝนตกมันตกแท้ตกว่าตกมันหึน
บ่ทันนะคันสิว่าเฮาบ่ทัน
มันบ่ทันมันไหวเขาป้อนน้ำปล่อยน้ำเทินแด่ บ้านเธอบ้านน้องเกาะบางคนนั่น หลังนึงก็บ่ยัง
หมดเลย โอ้ไหลเลยนะ
ไหลเลย
โดย
ไม่ได้ยังได
เอาแม่จังไดก็ ลูกไปก็เด้อแม่เด้อลูกไปเวียกไปงานก็เด้อ
เจ้า เจ้าอยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ยเข้มแข็ง
โดยก็ให้แม่อยู่ดีมีแห้งนะแม่เด้อ
เจ้า
อดทน ผู้ใดก็เป็นคือกันแม่เอ้ยช่วงนี้ซอยกันได้ก็ซอยกันไปก่อนช่วงนี้ก็ แล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่ใจสิเว้าเนาะ
ไปอยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ย
บ่ใจก็ ถ้าบ่มีพี่น้องก็บ่ใจก็คือสิเฮ็ดแบบนี้บ่ได้หั้นนะก็ต้องอันนี้ก็ต้อง ขอบใจพี่น้องหลายๆ FC หลายๆทุกๆคนพี่น้องถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พี่น้องกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องถ้าบ่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาลงคลิปก็สิบ่เห็นถ้าพี่น้องบ่กดแชร์ให้ ก็คนอื่นก็สิบ่เห็นพี่น้อง ถ้าว่ามีคน คือแบบส่งมาซอยอิหยังนำคนเฮาก็ที่คนเฮาที่ลำบากมันก็สิได้หมุนต่อไปน้อยหนึ่งก้าวหนึ่งก็ยังดีพี่น้อง ก็ ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เบิ่งแต่ต้นจนจบถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้พี่น้องขอขอบใจ